สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงเลื่อยครับ มาดูการเลื่อยไม้ครับ การแปรรูปไม้สักครับ นี่ครับ มาดูน้องนบกำลังเลื่อยไม้ขนาดหน้า 6 นิ้วครับ ความยาวประมาณ 3 เมตรครับ นี่ครับ นายไม้หนึ่งคนครับ คนดึงหนึ่งคนครับ แล้วคนปรับขนาดไม้ครับ ปรับประกับขนาดไม้หนึ่งคนครับ แล้วก็คนเก็บไม้เข้ากองอีกหนึ่งคนครับ โต๊ะหนึ่งจะใช้คนประมาณ 4 คนครับ วันนี้เปิดทำการทั้งหมด 4 โต๊ะด้วยกันครับ นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเก็บนะครับ เศษไม้เนี่ยครับ ไปทำที่ใส่ไม้กวาด ก็เลยได้มามีโอกาสมาถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ นะครับ ไม้สักท่อนจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ถ้าไม้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ มันผิดกฎหมายครับ เป็นไม้สักที่เขาเรียกว่าไม้สักทองนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจครับ เป็นไม้ที่ทางออปเขาปลูกไว้แล้วก็เอามาจำหน่ายครับ เป็นไม้เศรษฐกิจครับ ไม้สักครับ เป็นไม้ยอดฮิตยอดนิยมครับ นี่ครับ นั่งดูไปดูมาก็เพลินเหมือนกันนะครับ การแปรรูปไม้ครับ นี่ครับ ฟังเสียงเลื่อยแล้วมันจะหลับเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ